สำรวมจิตใจของตนให้ดี เนื่องจากว่า ชีวิตนี่เป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง เราจะมาสำคัญว่าเราจะไม่ตาย ง่ายก่อนอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าความตายไม่มีกำหนดหมาย ไม่ทราบว่าจะตายวันไหน ไม่มีใครบอกล่วงหน้าให้รู้เลย ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวไว้เสมอ เพราะความตายนี่เป็นมหาภัยอันใหญ่หลวง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อุปมาเหมือนอย่างภูเขา สูงจุดท้องฟ้ากลิ้งมาแต่ทิศทั้งสี่ ทับบทสัตว์ทั้งหลายให้เป็นจุลวิจุลไป ฉันใดความแก่และความตาย ก็ย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลาย เหมือนอย่างนั้น พระองค์เจ้าทรง อุปไมยอุปมา ความตายให้พุทธบริษัททั้งหลายฟัง เพื่อให้พุทธบริษัทได้พิจารณา ให้เกิดความสังเวชสลดใจ เตือนใจไม่ให้หลงไม่ให้เมาในชีวิต เมื่อ รู้ว่าชีวิตนี้ มันมีความตายเป็นที่สุด อยู่เสมอเสมออย่างนี้ ความเมา ในลาภในยศสรรเสริญและความสุข ในโลกนี้ก็จะบรรเทาเบาบางลง ความเป็นผู้ที่ มีจิตใจโน้มไปเพื่อความสงบระงับ ก็จะบังเกิดขึ้น เพราะว่าการทำความสงบระงับทางจิตใจนี่แหละ เป็นทางหลีกหนีจาก อำนาจของมัจจุราชคือความตาย เมื่อจิตนี่ยังหลงไหลยึดถือขันธ์ห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่ตราบใด ความแก่และความตายนี่ก็ย่อมบีบคั้นอยู่อย่างนี้แหละ เพราะเนื่องจากว่า ใจเมื่อยึดถือแล้วมันก็เป็นตัวกรรม ก็นำให้เกิดอีกอยู่อย่างนี้แหละ ดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรง สอนให้พิจารณาความตายนี่เสมอเสมอ หายใจเข้าไปแล้วไม่ออกก็ตาย หายใจออกไปแล้วไม่กลับเข้ามาก็ตาย ลมหายใจหมดแล้วก็ตาย ชีวิตนี้เนื่องอยู่ด้วยลมหายใจ อันเป็นปัจจุบันปัจจุบันนี้เท่านั้นเอง ไม่ได้ มีในอดีตไม่ได้มีในอนาคต หมายถึงชีวิตนี่นะ เพราะอดีตก็ล่วงมาแล้ว อนาคตก็ยังไม่ได้ไม่ถึงยังไปไม่ถึง ไม่ทราบว่าลมหายใจนี่มันจะหยุดลงเมื่อใดเวลาใด ก็รู้ไม่ได้ ก็ปรากฏแต่ในปัจจุบันเท่านี้แหละ ถ้า โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เข้ามาแล้ว ลมหายใจก็ชักจะฝืดฝืดเข้าไป ทุกคนก็ย่อม รู้สึกตัว ว่าความตายมันใกล้เข้ามาแล้ว อย่างนี้แหละต้องพิจารณาดูให้ดี ไม่ควรจะหลงจะเมาอะไรให้มากเกินไป บุคคลผู้หลงผู้เมาแล้วไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศล ไม่ได้ทำความเพียรภาวนา ปลงขันธ์ห้านี้ลง โดยสำคัญว่าขันธ์ห้านี้จะไม่แตกไม่ดับง่าย นอนใจอยู่นั้น บุญกุศล อำนวยผลให้ มีสุขภาพอนามัยดี กินได้นอนหลับดีแล้วก็เพลินที่นี่ คิดว่าตนนั้นยังไม่ตายง่ายก่อน เลยไม่ได้ภาวนา ไม่ได้พิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้านี้ ไม่ได้ทำใจให้สงบระงับ นึกก็ปล่อยใจให้ ยึดถือขันธ์ห้านี้อยู่อย่างนี้ก็มีความสุขอยู่แล้ว เพราะในปัจจุบันนี้ขันธ์ห้ามันไม่เจ็บไม่ป่วย มันมีกำลังวังชาดี นี่ก็มาหลงขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบัน อยู่อย่างนี้ ดังนั้นจึงไม่ควร หลงเลย เพราะก็รู้ๆกันอยู่แล้วนี่ ถึงแม้มันจะ สุขสบายในปัจจุบันนี้ แต่ต่อไปมันจะไม่สบาย เพราะร่างกายนี่อยู่นานปีนานเดือนไป มันก็ชำรุดทรุดโทรมไปเรื่อยๆ และอย่างนี้จะให้มันมีความสุขสม่ำเสมอได้ยังไงอ่ะ อันนี้ พูดถึงจิตใจมานี่ จิตใจนี่ถ้าไม่ภาวนาไม่ สำรวมให้เข้าถึงความสงบ ปัญญามันก็ไม่เกิดไม่มี เมื่อไม่มีความรู้ความฉลาดแล้ว มันก็ถูกกิเลสมันหลอกไป ให้ทำดีบ้างทำชั่วบ้าง โดยมาก ถ้าไม่รู้ไม่ฉลาดแล้วก็ มักจะไปทำแต่ความชั่วคนเรานะ ทำความดีไม่เป็น เพราะไม่รู้ ไม่เห็นอานิสงส์แห่งการทำความดี ดังนั้นคนหลงคนไม่รู้เนี่ย ก็จึงทำบุญกุศลไม่ได้เลย จะรักษาศีลก็ไม่ได้ เพราะไม่รู้อานิสงส์ศีล ไม่เห็นโทษแห่งความทุศีล ไม่เห็นอานิสงส์แห่งการรักษาศีล ว่ามันอำนวยความสุขความเจริญให้อย่างไร ก็ไม่รู้ เมื่อไม่รู้อย่างนี้แล้ว มันก็ไม่รักษาศีล มันก็เรื่อยๆเปื่อยๆไปอย่างนั้นเนี่ย เมื่อไม่รู้เรื่องภาวนา ว่ามันดียังไง มันเป็นทางพ้นทุกข์ได้ยังไง เมื่อไม่รู้อย่างนี้ มันก็ไม่ภาวนา มันก็ขี้เกียจขี้คลาน เพราะมันไม่เห็นอานิสงส์ แห่งการภาวนา ดังนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอน ให้ฝึกฝนอบรมจิตนี้ให้สงบ จากกิเลสอย่างกลาง กิเลสอย่างกลางนี่แหละมันปั่นจิตให้ฟุ้งซ่าน เลื่อนลอยไป หรือทำให้จิตอ่อนแอท้อแท้ ในการจะทำความเพียร มักจะไปเห็นแก่หลับแก่นอน เสียเป็นส่วนมาก นอนเท่าไรก็ไม่อิ่ม บุคคลผู้รู้อำนาจแก่ตัณหาแล้ว ถือเอาความนอนนั้นว่าเป็นความสุขของตน เลยขาดข้อวัดปฏิบัติ ตื่นดึกลุกเช้าก็ไม่ได้ เพราะเสียดายความนอน แล้วก็ส่วนมาก ตั้งแต่หัวค่ำไปจนดึกดื่น ก็คุยกัน หาเรื่องสนุกสนานกัน เที่ยวเตร่กันถ้าชาวบ้านก็ดี ถ้าเป็นพระเป็นเจ้าก็คุยกัน หาเรื่องมาพูดคุยกันสนุกสนาน ไป ปล่อยให้เวลามันล่วงไปล่วงไป หิวนอนแล้วก็ไปนอน นี่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในความประมาทโดยแท้ ปะมาโดมัจจุโนปดัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ปะมะตายะถามะตา ผู้ประมาทเหมือนกับคนตายแล้ว หมายความว่า ยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ก็จริง แต่ว่า ชีวิตจิตใจนี่มันหักตายจากความดี ตายจากคุณธรรม คือธรรมของจริง แทนที่จะได้รู้ธรรมของจริง ก็ไม่รู้ อย่างนี้แหละ ดังนั้นนะ พระศาสดาทรงสอนไว้ แล้วเราต้องเอาไปคิดไปพิจารณา ปัญญาชนพิจารณาแล้วมันย่อมเห็นตาม มันเป็นความจริงนี้ ความประมาท ไม่สนใจ ฝึกฝนอบรมตน บุญกุศลก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อบุญกุศลไม่เกิดขึ้นแล้ว ก็เป็นคนใจลอย ใจไม่มีที่พึ่ง เลื่อนลอยไปอย่างนั้นแหละ ถ้าเป็นนักบวชก็อยู่ไม่ได้ คิดแต่ทางศึกหาลาเพศ ไปหาแสวงหากามคุณ รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆ นี่ โดยสำคัญว่า เมื่อตนได้ รูปเป็นต้น ดังกล่าวมานั้นแล้วตนจะมีความสุข เมื่อไม่ได้รูปเสียงเหล่านั้นแล้วมันเป็นทุกข์ มันเดือดร้อนมันอยากได้ นี่เรียกว่าเข้าใจผิดจากความเป็นจริง ก็รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เมื่อได้มาแล้วมันก็วิบัติแปรปรวนแตกดับทำลายไป ดูแต่ได้อัตภาพร่างกายนี่มาเป็นยังไงอ่ะ อย่าว่าถึงแต่รูปคนอื่นสิ่งอื่นเลย แม้แต่รูปร่างกายอันนี้นะ ได้มาแล้วก็ทนุถนอม ให้ผ้านุ่งผ้าห่มมัน ให้อาหารการบริโภค บำรุงมันตามกฎธรรมดาของ ร่างกายอันนี้ย่อมเป็นอยู่ด้วยข้าวน้ำอาหาร ก็หามาหล่อเลี้ยงมัน อยู่อย่างนี้มาทุกวันทุกวันเลย แต่แล้ว มันก็ไม่ยั่งยืนให้ก็ดังที่รู้กันนะ อยู่ไปนานปีนานเดือนไป ร่างกายนี่ก็ชำรุดทรุดโทรมไปเรื่อยๆฟันเคยแข็งแรงเคยแน่นหนา เคี้ยวอาหารได้ดี เคี้ยวอาหารหยาบของแข็งก็ได้ เมื่อเข้าสู่วัยชรา นับแต่อายุ40-50 ปีไปแล้ว บางคนก็โยกคลอนไปเลย หล่อนไปเลยก็มี แต่บางคนก็ยังแข็งแรงอยู่ อ้าวถ้าฟันแข็งแรงตาผันมัว เนี่ย เอาถ้าตาดีหูเสีย ไม่ได้ยินอะไรชัดเจน อย่างนี้แหละบางทีก็ เสียทั้งหูทั้งตาก็มี ผมเคยดำมาแต่ก่อน ก็งอกขาวโพลนไป ตาเคยมองเห็นอะไรต่ออะไรได้ชัดเจนแต่ก่อนมา ก็กลับมัวเข้าไป เมื่อย่างเข้าสู่วัยชรามาแล้ว ก็ความจริงของร่างกายมันเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย แล้วทำไมนะจึงไม่พิจารณากัน จึงไปเพลิดเพลินมัวเมา สำคัญว่าตนจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายง่ายๆเลย ก็ความสำคัญผิดอย่างนั้นมั้งมันจึงได้เพลิน จึงไม่ได้เอาใจใส่ในการบุญการกุศล แล้วก็ เกิดความเห็นผิดลงไป ว่าทำบุญนี่คงจะไม่มีผลตามสนอง ให้เป็นสุขอย่างที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้มั่ง ทำบาปก็เหมือนกัน เพราะทำไปแล้วไม่เห็นว่ามันให้ผลอะไร บาปก็ดี ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อยู่ทุกวันทุกวันก็ยังสบายอยู่ อย่างนี้ เลยสงสัยว่า ทำบาปคงจะไม่ได้บาป กระมัง คันเมื่อพิจารณาเมื่อคิดเห็นอย่างนี้แล้ว มันก็เลยลังเลในการ ละบาปบำเพ็ญบุญนี่คนเราเป็นอย่างนั้น ดังนั้นนะการภาวนา ฝึกฝนจิตใจให้เข้าถึงความสงบ อันนี้ได้ชื่อว่ามันเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา เมื่อปัญญาบังเกิดขึ้นแล้ว มันรู้เองนะบัดนี้นะ บาปเป็นยังไง บุญเป็นยังไง คุณโทษเป็นยังไง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่น มันมีจริงเหรือนี่ มันรู้เองนะเมื่อปัญญาบังเกิดขึ้นแล้ว เมื่อปัญญายังไม่เกิด มันก็ไม่รู้ จริงนะ มันไม่รู้จริงเนี่ย พอเพ่งเข้าไปดูร่างกายนี่ ก็ร่างกายมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ จิตใจมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ มันก็ มีความรู้สึกนึกคิดไปเรื่อยๆไป ไม่เห็นว่า มันเป็นอะไรไป นั่นแหละ เมื่อปัญญามันไม่เกิดแล้ว มันก็มองเห็นแต่สภาพ ธรรมดา ที่มันเกิดมาอย่างไร มันเป็นอย่างไร ก็เห็นอยู่เท่านั้นแหละ เมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้ว มันก็จะรู้ได้ว่า ร่างกายนี่มันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน รู้จักชำรุดทรุดโทรมไป วันคืนปีเดือนล่วงไปล่วงไป ไม่ใช่ล่วงไปแต่วันคืนปีเดือน ร่างกายสังขารอันนี้ก็ชำรุดทรุดโทรมไป เหมือนกัน ในที่สุดมันก็แตกก็ดับลง ส่วนจิตใจนะวะนี่ ส่วนจิตใจถ้าไม่ อบรมให้มันสงบปัญญาไม่เกิดแล้ว มันก็เป็นที่อยู่ของกิเลส ก็สะสมความโลภความโกรธความหลง สะสมความรักความใคร่ ไว้ในใจให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะ จิตใจนี้เมื่อไม่มีคุณธรรมอันดีงามเป็นเครื่องอยู่ แล้วมันก็มีบาปความชั่วร้ายต่างๆดังกล่าวมาแล้วนั่นนะเป็นเครื่องอยู่ ให้พิจารณาดูให้มันเห็น ผู้ใดพิจารณาดูให้เห็นอย่างนี้แล้ว มันก็กลัว กิเลส จะฉุดคล้าตนไปสู่ทุกข์แล้วบัดนี้นะ ขืนสะสมมันไว้ มันก็จะฉุดคล้าไปสู่นรกอบายภูมิ หลังจาก ละร่างกายอันนี้ไปแล้ว มันก็รู้ก็เห็นได้ ว่าเหตุไฉนใจยังจะไปตกนรกไปเป็นเปรต เป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ ก็เหตุที่ใจมันเศร้าหมองขุ่นมัว อยู่ด้วยความโลภความโกรธความหลงนั่นเอง นั่นแหละ ใจเศร้าหมองอยู่เช่นนั้นแหละ มันเป็นบาปอกุศล เมื่อไม่ละแล้ว บาปกรรมเหล่านี้แหละจะมีอำนาจเหนือจิตใจ ฉุดคล้าดวงจิตนี้ไป สู่อบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นดังกล่าวมา พูดถึงเรื่องบุญกุศลบัดนี้ เมื่อบุคคล ละความโลภด้วยการบริจาคทานอยู่เสมอ มาเพียรละความโกรธด้วยการเจริญเมตตา กรุณาให้บังเกิดขึ้นในใจ แล้วก็สมทานมั่นในศีล ไม่ล่วงศีล ไม่พอใจในการเบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่น ไอ้อย่างนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ เห็นภัยในอบายภูมิทั้งสี่ คือว่าเห็นว่านรกนั้นมีจริงนะ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ เราต้องเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราจะไปเชื่อใครแล้วในโลกนี้ นอกจากพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่มีใครจะไปรู้แจ้งเห็นจริง โลกนี้โลกหน้าตลอดถึงพระนิพพาน ได้ ไม่มี มีแต่พระพุทธเจ้ากับพระสาวกองค์อรหันต์ เท่านั้นเองนะ ต้องพิจารณาดูให้รู้ ที่พระองค์รู้ได้อย่างนั้น ก็เพราะพระองค์ละ อาสวะกิเลสตัณหาน้อยใหญ่ทั้งหลาย ให้หมดสิ้นไปจากจิตใจนี้ พระองค์จึงรู้แจ้งในบาปบุญคุณโทษเป็นต้นได้ นี่ เหตุผลเป็นอย่างนี้ เหตุที่ว่า เราจะเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นนะ คนนอกนั้นที่ยังมีกิเลสหุ้มห่อจิตใจอยู่ ย่อมไม่สามารถ ที่จะรู้แจ้งในบาปในบุญคุณโทษ ต่างๆหมู่นี้ได้ เหตุดังนั้นมันจึงได้เบียดเบียนกัน มันจึงได้ทำลายล้างผลาญชีวิตกัน จึงได้ ฉ้อโกงหลอกลวง ลักเอาของคนอื่นมาเป็นของตน จึงได้ไป เล่นชู้กับเมียคนอื่นผัวคนอื่น อยู่อย่างนั้นนะเพราะมันไม่รู้ว่า มันเป็นบาป จึงได้ไปไม่สำรวมวาจา คิดได้ยังไงก็พูดไปอย่างนั้น มันจะจริงจะเท็จอย่างไรก็ช่างมัน แต่ขอให้ได้พูดแล้วเป็นพอ หรือบางคนก็เจตนาที่จะพูด หลอกคนอื่นให้เห็นผิดเป็นชอบไป ก็มี อันผู้ไม่รู้ ผู้ไม่เชื่อพระปัญญา ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ย่อมเห็นว่า ของเสพติดให้โทษต่างๆนั้น เป็นสิ่งที่ ทำให้ผู้บริโภคนั้น มีความสุขสนุกสนานดี ลืมทุกข์ลืมยากไป อย่างนี้นะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นจึงว่า ความที่ไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มันจึงเห็นตื้นๆไปอย่างนั้น แต่ความจริงแล้วนะ มันก็ให้ลืมทุกข์ลืมยากแต่แล้วแต่เวลามันเมาอยู่เท่านั้นเอง พอสั่งเมามาแล้วมันก็เป็นทุกข์ของเก่านั่นแหละ เพราะกิเลส มันตัวเก่า ไม่ใช่ตัวใหม่ ของเก่านั่นแหละ อย่างนี้พี่นาดูให้ดี อย่าไปเข้าใจผิดอย่างนั้น คนเราถ้ากลุ้มใจมาแล้วก็ไปดื่มเหล้า ไปสูบกัญชาหรือสูบฝิ่น เนื้อก็หายกลุ้มว่า เข้าใจอย่างนั้นเป็นอันเข้าใจผิดไป มันไม่หายหรอก มันไม่หาย ดูคนบางคนนะ เมาเหล้าอยู่แล้ววันนี้ก็ ลื้อฟื้นเอาเรื่องทุกข์เรื่องโศก ที่ตนได้ประสบมาเรื่องผิดหวังอะไรหมดนั้นขึ้นมาพูดอยู่อย่างนั้นแหละ พี่ไล่ลำพันอยู่อย่างนั้นแหละ มันจึงว่ามันไม่จริงเรื่องหมดนี้นะ ผู้มีปัญญาแล้วพิจารณาดูแล้ว มันก็ ไม่บริโภคแล้วของเสพติดให้โทษต่างๆ ก็ละเว้นได้ แม้แต่บุหรี่นี่ก็เป็นของเสพติดให้โทษไม่ใช่น้อย ไม่ด้อยไปกว่าสุรายาเมาต่างๆหมดนั้นนะ ให้โทษทางตับทางปอด มันทำให้ตับปอดเสื่อมคุณภาพไป เมื่อเวลายังหนุ่มยังแน่นนี่ ภูมิคุ้มกันยังแข็งแรงอยู่ มันก็ยังไม่ปรากฏเท่าไหร่อ่ะ อย่างนี้ให้พิจารณาดู โน่นเมื่อ อยู่ไปนานปีนานเดือนไป ภูมิคุ้มกันมันอ่อน ภูมิคุ้มกันมันอ่อนแอลง เมื่อใดแล้ว ฤทธิ์ของมึนเมาต่างๆพวกนี้มันจะย่ำยีเอาอวัยวะ ภายในให้เสื่อมสมรรถภาพลง เช่นเป็นโรคตับเป็นโรคปอด เป็นโรคกระเพาะโรคลำไส้ เหล่านี้เป็นต้น เมื่อบุคคลเป็น โรคเกี่ยวกับอวัยวะภายใน อย่างนี้แล้ว ยากที่จะหายได้ เพราะว่าเป็นอวัยวะส่วนละเอียด ดังนั้นเนี่ยทุกคน เมื่อ รักตนจำนงหมายต่อความสุข ความเจริญทั้งในโลกนี้โลกหน้า แล้วก็ไม่ควรที่จะไปชื่นชมยินดี กับของเสพติดให้โทษต่างๆเหล่านั้น ควรพากันยกเลิกไปเลย รักชีวิตอันนี้ดีกว่าไปรักของให้โทษเหล่านั้น รักชีวิตอันนี้แล้วเราก็ บริโภคแต่สิ่งที่มันไม่ให้โทษต่อร่างกาย นั่นแหละเว้นสิ่งที่มันเป็นโทษต่อร่างกาย อย่างนี้แล้วก็ ร่างกายก็จะกระชุ่มกระชวย กินได้นอนหลับไป แล้วผู้ที่ประกอบความเพียรทางจิตใจ ก็ทำความเพียรได้เต็มที่ คนมีโรคภัยเบียดเบียนแล้ว ยากที่จะทำความเพียรทางจิตใจให้ เข้มแข็งไปได้ ยากที่จะเพียรละบาปบำเพ็ญบุญ ให้เกิดมีขึ้นในตนได้ ดังนั้นขอได้ น้อมเอาคำสอนเหล่านี้ไปพิจารณาดูให้ดี พิจารณาดูให้มันรู้มันเห็นขึ้นด้วยตนเอง เมื่อรู้เห็นขึ้นด้วยตนเองแล้ว บาปอันใดเป็นบาปมันรู้ชัดแล้วมันก็ละได้บะนี้ สิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลมันรู้แจ้งโดยปัญญาแล้วมันก็ทำให้เกิดให้มี ขึ้นได้ เมื่อรู้ว่าการทำใจให้เศร้าหมองขุ่นมัวเป็นทางไปสู่ทุกข์ รู้อย่างนี้แล้วมันก็ พยายามทำสมาธิภาวนาเพ่ง ละกิเลสอันหุ้มห่อจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวอยู่นั้น ให้ หมดไปสิ้นไป จนกว่ามันจะบริสุทธิ์ผุดผ่องเต็มที่ ดังแสดงมา